โดนแล้วปล่อยคลายมือข้างหลังนิดยาวๆครับ พยายามเหยียบให้เต็มฝ่าเท้า เดี๋ยวขายืดลงมา เออคลายด้วยคลายด้วย แต่นักเรียนไม่ไม่คลายมือข้างหลังมันก็นิดเดียวเองเข่าพยายามเข่าเอาฝ่าเท้าไปรับให้ได้เดี๋ยวเข่า นิดหนึ่งนิดหนึ่งถึงพื้นคลายยาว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  โอเคถอยหลังครับถอยหลัง หลังระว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 ังลื่น อ่าอยู่เฉยๆก่อนตั้งหลักก่อนครับตั้งหลักก่อน เออเดินมาเดินมาเดินมาครับเดินมา เดินมาเดินมา เดินมาเดินมาเดินมา
ขออนุญาตไต่หน้าผาจริงครับ เบาครับเบาครับทางไม่เรียบเบาเบาทางไม่เรียบทางไม่เรียบระวัง ระวังระวังครับเชือกมันบังคับฝั่งนี้ ยกขายันไว้ครับอย่าเอาตัวไปกระแทก ทางทางมันไม่เรียบเชือกบังคับเลยครับ ขับลงหลวมก้าวลงมาก่อนครับ เอาปรับตัวหน่อยย่อโดดเรียบเลยครับทาง สองขาพร้อมครับยกขายันไว้นั่นแหละครับแตะแล้วโดดต่อเนื่องเลย อ้าวอีกทีดูครับลงพื้นลงลงพื้นแล้วครับ อ่าลงพื้นแล้วครับ ข้างหลังเลยครับ หลังเลยครับ อ่า รายงานตัว
เดิน
รายงานตัวข้างบนด้วยนะครับ